ไงพ่อ เห็นผมบ่นั่น ตากล้องสำรอง
เออ เห็นอยู่
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับผม เอาพี่น้องกินข้าวกันครับพี่น้อง ข้าวกับลาบปลาดุก ผมก็ลองกันนะ <laughs> เอาแรงพี่น้องเอ้ย เบิดเบื่อ
กินคนเขาแรงนะกู
ฮะ โอ้ย สามบ่ได้กินแล้ว
บ่าย 3 4 โมงมาตาย
หือ
4 โมง
ก็บ่าย 3
โอ้ย บ่าย 3
ที่ 5 29
ลาบปลาดุกพี่น้อง โอ้ แซ่บพี่ตัว อย่างก็มาลาบเนาะ หอม
ปุ่นเนาะ
หอม หอมดีครับ
อ๋อ มาละ
ใจเย็นเนี่ย หนังเดินเบิดอีพอเห็ด
ก็ทางๆ นะ กินมันเห็น
แห้งครับ นิดหน่อยมึงเนี่ย
กินจนมา
ข้าวแจ่มนี่จาน
โอ้ ใช่ใช่ ดี บ่ไปสร้างหัวเนี่ย เดือดขึ้นอยู่แล้ว เดือด
โดด
แป๊บนึงนะ
คุยเอา คุยเอา ไม่ย่าน ที่อยากบ่ได้เลย คนขึ้น โอ้ย
ต้องตำเฮียงหลาย
นี่เจ้าพี่น้อง เดี๋ยวอีแมวจะไปอิ่ม
โอ้ย กินแม่นเบิดเป็นอย่างคุณเลือกบักหลาย
อีพ่อกินเนอะ โอ้ย เรียกว่า
จ้างก็บ่เหลือ
เชื่อก็บ่ยัง กินว่า กินได้เป็นดี บักเขือมาใส่
นี่
ก็ดีฮะ หัว
มีสองสามหน่วยอยู่แต่มันเน่า บ่ได้ฉีดยามันก็จะ
อ๋อ
สปอยหนังเสย ต้องสปอยหนังเสย ใจหลายเหือ มาแจะใจมาตัวมัน
แล้วมันจะใส่
ฮะ
ไม่ยัง
อีพ่อ
ต้น
ต้นเฮา
อยู่ทางสวนงานมาก
โทรศัพท์เจ้าแม่ แจ้ไอ้
เนี่ย
แจ้หลายเทื่อว่า มันต้องเปลี่ยนก็ได้ บ่ได้เสียหยังหลายเนาะ ว้าว ลูกยางเนี่ย
งามมากเลย
หึ
งาม
อีห่ามันก็ไป เคลียร์พักเคลียร์หน่อย
ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง จังแซ่บ <laughs> เมนูนั้นใส่ช้อนบ่ได้หรอก ที่หยังก็บ่หิวแหละ
มันหากินเลยแหละ
ว่า
แล้วมันก็หิวเหรอ
ถ้วยเขาถ้วยถอยเฮ็ดเวียกก็หิวดิบัดนี้ ย่างปลาดุกเขาหอมมันเนาะ
แม่นนำมันเพราะว่า
หอม ตามอีบัวดิอ่ะ <laughs> มันก็แซ่บไปอีกเนี่ย มันหอมเนาะ แซ่บกว่าป่น
คืออาหารมาวานเนี่ยจะเอามากิน
สมหม้อ เข้ากันได้ครับ ลาบปลาดุกสมหม้อ ผักกะเดาก็บ่ขมว่ะ ให้ก่อน อยู่ซื่ออยู่ มัน น้อง ถืองามันบ่ เทื่อๆ ก็ยังขมลำ
อันนี้ก็บ่ขมแฮง
ตักข้าวอีกแล้ว <laughs> ผมสามรอบแล้ว <laughs> กินนี่แซ่บ
ยังกินยังมัน
โอ้
อยู่เครือข้างหลัง
ได้บ่เครื่อง
เครือ
เหนียว
มาเดียวเนาะ
เป็นจังได๋ไหวปะ
บ่
ฮะ ตักไว้ให้พ่อ ตักเอาแม่ ตักเอาแม่
ตักนั่นพ่อ
เอาครับพี่น้อง อิ่มแล้วครับ คลิปนี้ยาวครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ